เข็มหักค่ะ เข็มหักคาหน้าเลยค่ะ เนื่องจากว่าใส่เข้าไปนะเอาเจอพังผืดไปหมดเลยค่ะถ้าเป็น mono ไหมเรียบเนี่ยดรีมจะต้องร้อยเป็นแบบนี้นะคะ สานเป็นร่างแหเหมือนทำคอนกรีตอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดโครงสร้างนั่งร้านนะคะ <laughs> แบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็คอลลาเจนก็จะมา รูอุดรูตามช่องโหว่แบบนี้แหละค่ะ สร้างขึ้นมานะคะ เพราะมันเกิดแผลถูกไหมเป็นแผลปั๊บคอลลาเจนก็ต้องมาจ้า เหมือนการทำคอนกรีตทำคอนกรีตนะคะ ก็จะต้องมีการวางเส้นเหล็กถูกไหมคะแล้วก็ค่อยเทปูนค่ะ ถึงทำให้โครงสร้างตรงนั้นนะคะ เป็นคอนกรีตที่ firm หนาแน่นแข็งแรงนะคะ รองรับแรงกระแทกได้หรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่แหละค่ะ เจ้า mono thread นะคะ หรือว่าไหมเรียบของเราค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นโครงสร้างเส้นเหล็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็มักจะใช้ควบคู่กันกับการเติมฟิลเลอร์ลงไปด้วยนะคะ ที่เป็นฟิลเลอร์แบบ skin booster อ่ะเป็นแบบเหลวๆ โจ๊กๆ หน่อยนะคะ ความหนืดน้อยหน่อยนะคะ เติมลงไปก็เปรียบเสมือนการเทปูนนะคะ ลงไปในการทำคอนกรีตนั่นแหละค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการให้ผลของ tightening effect ค่ะ ก็คือความหนาแน่นนะคะของโครงสร้างผิวนั่นเอง เหมือนคอนกรีตที่มันหนาแน่น ไหม cog หรือว่าไหม barb ค่ะ ไหมประเภทนี้นะคะ มันจะไม่ได้แบบเป็นเส้นแบบเรียบๆแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีแบบว่าเป็นหนามเป็นเงี่ยงนะคะ เป็นตุ่มเป็นปุ่มยื่นออกมาจากตัวเส้นไหมค่ะ เอายื่นมาทำไมคะ ยื่นออกมาเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ของ anchor นะคะ ก็คือ hook ค่ะ การเกี่ยวเนื้อเยื่อนะคะ ดึงเนื้อเยื่อให้มันถูกดึงรั้งขึ้นค่ะ ขยับเขยื้อนนะคะ movement นะคะ ไปตามดังใจหมอค่ะ ดึงจากตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ การร้อยไหมนะคะ หรือว่าการฉีดไหมน้ำค่ะ จะไหมประเภทที่เป็นของแข็งหรือของเหลวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อย่าลืมว่ามันคือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ด้วยเป็นแบบงานหยาบๆค่ะ มันก็คือการสร้างพังผืดนั่นแหละค่ะ และซึ่งพังผืดของเรานะคะ มันมีทั้งพังผืดแบบสวยกับไม่สวยไงและการร้อยไหมหรือฉีดไหมน้ำนะคะ มันเป็นคอลลาเจนที่มันเป็นงานใหญ่งานหยาบนะคะ การที่ทำบ่อยๆเนี่ยมันดรีมมองว่าไม่ควรจะบ่อยหนักนะคะเพราะดรีมเคยเจอคนที่เสพติดการร้อยไหมบ่อยๆเนี่ยนะคะ คือมันเกิดการสร้างโครงสร้าง scaffold ที่เยอะเกินไปค่ะ จนดึงรั้งให้โครงสร้างใบหน้าของเราใต้ผิวข้างในนะคะ มันบิดเบี้ยวค่ะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราด้านบนมันดูผิดรูปไปด้วยนะคะ และทำให้ส่งผลให้ skin quality ของเรานะหรือว่าคุณภาพผิวของเราแทนที่จะดีไง มันกลับกลายเป็นบิดเบี้ยวไปด้วยเลยนะ ต้องขอแอบเล่าค่ะ อันนี้คือประสบการณ์จริงของหมอดรีมนะคะ เจอคนไข้ที่เสพติดการร้อยไหมมากเกินไปค่ะ โอ้โหดรีมเติมฟิลเลอร์ให้นะคะ ซึ่งดรีมใช้เข็ม cannula เข็มยาวเนี่ย เบอร์ไม่ได้เล็กเลยนะคะ เบอร์ 22G คือใหญ่อยู่นะคะ เข็มหักค่ะ เข็มหักคาหน้าเลยค่ะ เนื่องจากว่าใส่เข้าไปนะเอาเจอพังผืดไปหมดเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมล่ะ การที่เราเสพติดการร้อยไหมมากเกินไปนะคะ มันก็จะเกิดสภาวะของ scaffold เนี่ยโครงสร้างนั่งร้านที่มันยุเยยุเยไปข้างในหมดเลยนะคะ Skin quality นะคะ แทนที่จะแน่นจะ firm ค่ะกลับกลายเป็นมันแน่น firm เกินไปแบบโยเยโยเยค่ะ มันก็เนาะกลายเป็นไม่สวยได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำได้แต่อย่าทำบ่อยนะคะตระกูลร้อยไหมแล้วก็ไหมน้ำที่แบบฉีดเนี่ยนะคะ